ดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสติกเกอร์ แอล โอ แอล เองนะคะ นี่ค่ะ สวยไหม
สวยค่ะ
เดี๋ยวแกะให้ดู มัน
มันมีอะไรมั่งหนูลองพูดดิ
อืมมันมีอันนี้ด้วย
อ่ะหนูแบ่งขนมให้ติวค่ะ หนูแบ่งขนมให้ติว อ่ะน้องแบ่งขนมให้ แบ่งให้เฮียโต้ด้วยค่ะหนึ่งอัน
ดิวไปเอาให้เฮียโต เอาให้โตดิ
โอเคไหมครับ
แกะ
อ่ะ
มันมีตัว แอล โอ แอล แล้วก็หมาของ แอล โอแอล
ขอดูชัดๆหน่อยค่ะ หันมา
นี่
อ๋อ
เวอร์ชันนี้นะคะสวยมาก
อ๋อ สวยมาก
แล้วอีกเวอร์ชันหนึ่ง นี่สวยไหมคะ
สวยค่ะ
แล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ นี่สวยไหม
โอ้โห มันมีเยอะมาก
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยใช่ไหม แล้วเวอร์ชันนี้สวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยใช่ไหมคะ แล้วเวอร์ชันนี้ล่ะคะ
สวยมาก มันมีกี่อันเนี่ยตกลง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ว้าว หนูชอบหรือเปล่า
ชอบค่ะ
หนูจะเป็นเด็กดีไหมเนี่ย
ขอบคุณนะคะหม่าม้า
ค่ะ